สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี FC สบายดียามสวยๆเด้อพี่น้องสวยขอนเที่ยงแหละเนาะ ต่อจากมื้อวานนี้ที่เฮาไป สั่งซื้อกระเบื้องเนาะพี่น้องกระเบื้องปูพื้นเนาะพื้นเฮือน ที่ไปซื้อกับพี่นุ่นมื้อก่อนแล้วก็มื้อนี้เพิ่นมาส่งแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นเขาเจ้ามาส่งกระเบื้องเนาะ กระเบื้องที่เฮาซื้อไปหา62แก๊สเนาะพี่น้อง62แก๊ส แก๊สหนึ่งค่ะมี4แผ่น แผ่นหนึ่งอ่ะ60คูณ60เนาะพี่น้องความกว้าง สั่งมา62แก๊สกระเบื้องอันนี้ที่เฮาซื้อมานะ จะเป็นของไทยจะของเวียดเนาะ ก็ลืมนะพี่น้องตอนไปสั่งซื้อก็ดี เฮาจ่ายเงินเพิ่นไปล่ะ จ่ายไปแล้วล่ะ12ล้านเนาะพี่น้อง ยัง2ล้านปลายเพราะว่าตกอยู่14ล้าน ซื้อกระเบื้อง62แก๊ส ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ20,000กว่าพี่น้อง20,000เท่าไหร่ล่ะ20,000ปลายเนาะจะปลายเท่าไหร่
รู้ป่ะ ปล่อยออกที่สายไผ่เด้อ ดูสิเพิ่ง เออ นับอยู่ไหนพี่ พอได้แอปก่อนสิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแอปนี่ เอาแอปเอาดิใส่เพื่อนแล้วที่ก่อนมาถึงมัน
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ปวดหัวพี่น้องดีบหลายพาวออกมาหลายก็จะโทรมาเนาะ
ดีหลาย เฮาสิป้าไว้เฮือนแม่น้องภูเขาเนาะพี่น้องเพราะว่า คันสิป้าไว้หันเฮาบ่ได้อยู่ประจำหั้นนะพี่น้องหันบ้านพี่นุ่นเนาะ ซื้อมาปูหวานพี่นุ่นหลังนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเฮาสิเอามาป้าไว้นี่ก่อนแล้วก็อ้ายปีใหม่แล้วสิคอยปูไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยหั้นนะ คันป้าไว้หันก็ย้านคนลักแน่ก็ได้เอามาป้าไว้นี่เนาะจังมีคนอยู่ เฮือนแม่น้องภูเขาพี่น้องแต่ว่ามี FC คอมเมนต์ถามหาน้องภูเขาก็หลายเด้อพี่น้อง น้องภูเขาตอนนี้ใหญ่เด้อพี่น้องใหญ่แล้วก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วเนาะ เหลือแต่แม่น้องภูเขายังอยู่เฮือนคนเดียวพี่น้อง เฮือนหลังบักใหญ่พี่น้องแต่ว่าเราก็อยู่คนเดียว เดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นค้นลงไว้นี่เนาะพี่น้อง คือบ่อันนี้คือบ่ไปตัดอันน่ะจอน ตัดพื้น
อันใด ตัดตัวไหน
ไปค้นไปตัดนั่นแหละ
เดี๋ยวห้ามก่อนเอาไปใต้อันนี้ดู ใส่ซอง มีรถป่าด้วย มีต้องขาย
เอามีดบ่ เออดูนะมีดให้มาขึ้นมาตัด
จอยกับมายังมาเดี๋ยวลงคนขึ้น จอยมานี่
เดี๋ยวมากินเลยแล้วเนาะ
กูจื้อกูว่าคนมันกูว่าฉันคือเรื่องเหยียบมันตาย
อู้หอม
แก้มันแก๊สมัน
มีดยังก็
แก๊สหนึ่งมีจะแผ่น
สี่แผ่นที่บ่เพิ่นว่า
สี่
แม่น
ตัวนี้มี
เฮ้ย
แปลกงูตัวนี้มีหาแผ่น
หาแผ่นว่าตัวนี้
หาแพทย์บ่
โมแมนมันมีหาแผ่นแก๊สนี่ ปกติมันมีสี่ค่ะนะ
มีสี่มีแต่แก๊สเดียวนี่มีหา
บ่
ได้ราคารู้เอามา
ฮะ
ได้ราคารู้เอามา
เส้นดีว่าราคาอันสิเพิ่มว่าราคาด้วย
เอามันหาแพทย์เออเป็นเท่าไหร่สัก
สี่แผ่น
โอ้
ป้าเลยสายัน อันอื่นมันบ่ครบสี่เด้สนะ
เออก็เอาไว้เอาด้วยนั่นล่ะเอาไว้ด้วยนั่นล่ะ
อยากจะนึงมันครบก็บริษัทก็
บ่ตึกบ่โตแถม
เออถืออยู่
เนาะ
มีแถมดอก
ก็จะว่าเรื่องเฮ็ดว่า
บ่อยากมันหลบบ่
ก็สิบ่เอานอน
สั้นไว้จังสีเด้อบ่บ่ได้นอนบ่
คือบ่นอนลงซะ
สั้นไปสิแล้วอย่ามัน
เบิ่ง
ขันนอนนอนขันเจ้าโดนว่าจะใส่ที่ใส่ใบอย่า
เออก็สิใส่ไปเรื่อยๆอะนะ
ใส่ไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยหั้นนะ
มันเป็นหยังซะ
มันตักเอาดีกว่า
บ่เออเอาละแม่นอยู่แต่ว่าสิปิดได้ไม่ไหวอยู่บ่แต่ว่า
เดี๋ยวมันแตกเนาะ
เออก็สิ
ภายในเดือนนี้
ไฟบ่ขันมันโดนมันอันนี้มันดันกันมันสิแตก
น่าจะ อ๋อ
ข่อยเป็นเดือนเว้นสิแตกกว่าอัน
มันเป็น มันจะบ่แตกแล้วหน้า40นี่
นี่
น่า40บ่
เดี๋ยวใส่อยู่เพื่อนอันนี้เอออยู่เพื่อนใน
เดือนไหนข่อย
อ๋อ
ให้เป็นเดือนสองเดือนมันข่อยสิ
เออนี่แหละก็เพื่อเดือนหน้านี่แหละ
กะว่าแล้ว
สั้นก็ดี
ก็ได้เฮ็ดแล้ว
สั้นก็ดีตัว
แต่คนอันนี้เพิ่นได้เพิ่นจัก
แต่ก็ดีนะ
เดี๋ยวแต่เพิ่นฮู้แน่เนาะเฮา
เนาะ
เอาแล้วก็พูด
ไม่หยังกันมันโดน มันบ่อยากอันนี้นะ
มันเต็งกันบ่
อ๋อ
มันอยากโค้งเลย กันเฮาปลาโดนแล้ว
มันแผ่นใหญ่บ่
ตัวดุมที่มันอันนี้
ว่าเขาจะเอาไว้อยู่พุ่นเนาะเฮ็ดจะได้ไว้เฮ็ดจังซี่ไว้บ่
มันหับน้ำหนัก แต่ ฮะ
ว่าเขาเอาไว้อยู่
เดี๋ยวเขาสั้นไว้จังซี่เนาะ
แม่นมันเป็นเดชจังซี่
อันนี้เออมันก็อยู่ทางตั้งซะ
แบบนี้มันบ่เสี่ยงแตก
เออเออ
กระเบื้องเวียดเด้อของไทยก็ตัวนี้ค่อยลืม
ของไทย
โอ้ของไทย
แต่ว่า
เอามันก็ราคาก็ดี มันก็เบียดกับไทยมันก็ราคาสิแพงของไทย
บ่คันไปถือตัวกี่ที่ของเวียดก็แพงกว่าอยู่ได้บัดนี้
ของเวียดก็แฮงแพงกว่า
แพงกว่า
แพงกว่า
แพง
แม่น
เวียดแฮงแพงกว่าของไทยอีก
กว่าอีก 300,000 ปลายก็ยังมี
โอ้
มันก็แล้วแต่เกรดคือกันเนาะ เห็นว่าของเวียดมันก็แพงคือกัน
มีแต่สั้นจะสั่นแต่จังกล้องดันไว้จังหาแคสข้อ
เออเออ
บ่กล้องสูง
เออ
โอ้
คันเฮาวางสูงได้มันหล่น ตัวดุมนั้นมันสิแตก
มันทับกันได้เนาะ มาน้อยๆเฮ็ดกับเราก็ยกไปที่ละแก๊สสองแก๊ส
เท่าไหร่ก็62ว่ะ
62เรียบร้อย เขากินน้ำอยู่ในเด้อเขากินอยู่ใน
นี่เนาะเนี่ย
น้ำเย็นนะเพิ่น
มันบ่จบอ่ะ คือห้ามกอดเออมันก็
ยังเหลือ2 ล้านกับ74,000เนาะ จ่ายเงินค่าอันนี้เนาะพี่น้องกระเบื้อง62แก๊ส ขอบใจเด้อ เขาไปกินน้ำก่อนบ่
เลย
เด้น้ำอยู่ไหน
นั่งเลย เอา ไว้ให้เป็นก่อน
เพื่อสิคนลงแล้วก็นักเติบนั่นนี่แก๊สหนึ่ง
สีขาวนะ
เออ เปิดมั้งแม่เอ๋ยก่อนคันจะอยากเห็น
นั่นอันนี้
สีขาวแบบมีลายแน่
เดี๋ยวเด้เดี๋ยวแต่ได้เท่าเนาะ
อ่ะสีขาวลายเท้า
ขาวได้เท่า
ปีใหม่ถ่ายคลิปอยู่เนาะพี่น้องเมื่อวาน เป็นของ
พอดีก็พ่อไปเดียวได้นะ
ไทย
งามบ่
กะให้เขาเจ้าไล่ให้แล้วจักสิพ่อบ่พ่อคันบ่พ่อก็สั่งใหม่
งามอยู่ แม่ แต่การขัดว่าสีนี่ สีขาวลายเท่าเพื่อนต้องเป็นสีแบบเท่า นะ เขาว่าจะเอาผืนสีขาวเลยดิขาวขาวลายเท่า
เบิ่งสิสีกออกให้เบิ่ง
บัดเป็นสีเพื่อนเป็นสีเท่า
ปล่อยให้ปีใหม่แล้วเป็นคนเลือก
นี่เด้ เออได้สีเท่า
เนาะ
เออแต่ว่า
เข้าแบบเข้าฟ้า
เออเท่าเท่าเท่า
เขามีลายแหน่จักหน่อย
เท่าเท่าฝา เพื่อนเป็นสีเท่ามันสีเข้ากันนะมันสีสวย แต่เป็นเพื่อนเป็นสีขาวมันก็จะดูสว่างสดใส
เพื่อนสมัยเก่าเขาจะมักเลือกลายจังซี่เนาะ
เออแม่สมัยก่อนอาจจะมาได้แบบนี้แหละลายผู้เฒ่าลายผู้เฒ่าสีผู้เฒ่าคนเลย
แบบว่า ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าหั้นนะ ที่ผู้เฒ่าเพิ่นสิมักเลือกลายแบบนี้ ถ้าลายวัยรุ่นแน่เขาจะสิเลือกลายแบบว่าหินอ่อนอิหยังจังซี่นะ
สีนอนลายเท่าลายยังไปเพื่อนเป็นสีเทาสียังแบบ
เออ ของเวียดอันนี้320,000ก็งามๆแต่ว่ามันแพงนะ
ว่า แพงแห้งนะ
ตัวนี้230,000เออนับเบิ่งหาครบอยู่ว่า62แก๊ส
2 54 56ตัวนั้นเท่าไหร่
58 60 62ครบ62แผ่นเนาะพี่น้อง
แก๊ส
เออ62แก๊ส
ไปซื้อ 62 แผ่น
อันนี้เพื่อนแม่น้องภูเขาเนาะพี่น้องข้างใน เพื่อนหลังใหญ่ได้พี่น้อง
เอาขาดให้ สิมาเอาไว้สิกิน
เพื่อนหลังใหญ่แต่ว่า
สิไปสอนปลาอยู่
ฮะ
สิไปสอนปลาอยู่น้องค่ะ
อยู่คนเดียว
ถอดปลา
สอนปลา
ว่าสิมาสอนเอาหมูมาลองไปสอนเบิ่ง
เอามาสั่งพวก
เงินมาเพิ่มผักหน่อย200,000ซื้อเครื่องเลยโอ้ยซื้อกระสอบเครื่อง
ซื้อกระสอบ
เบิดหัน
ซื้อกระสอบใส่เฟือง
อันนี้พาไปที่นี่ผู้ใดเมฆาเด้อเขามาเครื่องขี้เกียเขา
เออ อ๋อนี่เท่าไรนี่
ใส่
ข้างนอกถึงเขาจะกินอยู่เขาบ่ทันปูก็ได้ เพราะว่าเขาบ่ได้ทันระเบียงเลย ไว้มั่วนะคนมั่วนะ
นี่แหละพี่น้องบ้านพี่นนท์ ถ้าซื้อซีมาท่าไว้ ย่วงเขาไปได้ก็ได้บ่ต้องถอดดอก
ดวงบ่ได้
ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ວັດຈັ່ງໃດ?
ແລ້ວເອົາມຸມນີ້ກ່ອນ ແລ້ວກໍເອົາມຸມນີ້ກ່ອນ.
ວັດເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ດອກ ເອີ ດູເລີຍຈັກຊິ
ບໍ່ແມ່ນ ຄວາມຍາວມັນ
ວັດມຸມ ເອີ ແມ່ນ ວັດມຸມນີ້ກ່ອນ.
ຫາງ ໜຶ່ງເດີເນາະ
ຕ້ອງໃສ່
ແຜ່ນເນາະ
ວັດຄັກໆ.
ສອງແຜ່ນ. ສາມ ເຮົາກໍຄູນແໝ.
ເຂົ້າມານີ້ບໍ່ຮ້ອນປານໃດເນາະ ບໍ່ເອົາເທົ່າເຮືອນສະຄິງເນາະ. ຄັນປູອັນນັ້ນແຮງບໍ່ຊິຮ້ອນ ບໍ່ຮ້ອນເດ້ ປູເພດານ.
ອ່າ
ຂ້າງໃນທາສີຂາວຄືຈັ່ງວ່າສະຫວ່າງຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະເຮືອນ ຄ່ອຍເຮັດໄປທີລະເລັກທີລະນ້ອຍເນາະ. ຫ້ອງນ້ຳມີສອງຫ້ອງເນາະພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງນ້ຳຕິດຂີ້ໄຟ ແລ້ວກະຫ້ອງນ້ຳຕິດຫ້ອງນອນຫ້ອງໜຶ່ງຂ້າງໃນ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີພໍ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີລະ
ພີ່ນ້ອງ
ປ້າລຸງ ແຕ່ວ່າ
ພີ່ນ້ອງ
<laughs>
ຕໍ່ຈາກຄລິບທີ່ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຕໍ່ຈາກຄລິບທີ່ແລ້ວ ກໍຄືຄລິບທີ່ເຮົາໄປຖ່າຍຕອນເຂົາເຈົ້າເອົາກະໂດມາສົ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ມາສົ່ງກະໂດ ສົ່ງກະໂດທີ່ພີ່ນຸ່ນລາວຊິເຮັດເຮືອນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທີ່ເອື້ອຍປີໃໝ່ຊິເຮັດເຮືອນ ແລະພີ່ນຸ່ນກໍໄດ້ເອົາໄຟເຂົ້າເຮືອນເທົ່າໃດກໍ 20 ລ້ານເນາະ 20 ລ້ານ ແຕ່ວ່າເຂົາຫຼຸດໃຫ້ 500,000 ກໍ 19 ລ້ານ 5 ແສນ
19 ລ້ານ 5 ແສນ
ຖ້າເປັນເງິນບາດກໍປະມານ 30,000 ເນາະ 30,000 ບາດພີ່ນ້ອງ
30,000 ນິດໆນີ້ແຫຼະ.
30,000 ໜ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ 30,000 ປາຍຈັກໜ້ອຍ. ແລະກະມື້ນີ້ກະເປັນມື້ວັນທີ 23 ເນາະ ພໍດີເງິນເດືອນຢູທູບອອກເນາະພີ່ນ້ອງ ເງິນເດືອນຢູທູບອອກ ປີໃໝ່ກໍເລີຍຊິເອົາເງິນເດືອນຢູທູບເນາະ ແບ່ງໃຫ້ເອື້ອຍພີ່ນ້ອງ ແບ່ງໃຫ້ລາວໄປຊ່ອຍລາວ ອັນນ່າ ຊ່ອຍລາວເອົາໄຟເຂົ້າເຮືອນເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ຊ່ອຍພີ່ນຸ່ນເນາະ ແລ້ວກະ ແລ້ວກະອີສັງວະ ຕອນ ແລ້ວກະຊື້ກະໂດຫັ້ນເດ້ ກໍແລ້ວແຕ່ຫັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍຊິຊ່ອຍລາວ ແຕ່ວ່າຄັນລາວຊິເອົາໄປຈ່າຍອີ່ຫຍັງກໍຢ່າງລາວຫັ້ນແຫຼະ. ຂ້ອຍກໍເລີຍຖາມເອື້ອຍກ້ອຍເນາະ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຊ່ອຍເທົ່າໃດດີພີ່ນ້ອງ.
ພາກັນຖາມກັນ <laughs>
ຖາມເອື້ອຍກ້ອຍວ່າຊ່ອຍເທົ່າໃດ ມັນຈັ່ງຊິແບບອັນນີ້ນະ. ແຕ່ໃນໃຈ
ເອົາຕາມທີ່ເຮົາແບບວ່າກຳລັງຫັ້ນແຫຼະ ເອົາຕາມທີ່ກຳລັງເຮົາມີຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍຄິດວ່ານະ ສຳລັບຂ້ອຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ຕາມກຳລັງທີ່ເຈົ້າໄຫວ ເຈົ້າຄິດວ່າ ເອີ ໄຫວຊ່ຳນີ້ກໍຊ່ຳນີ້ ຊ່ອຍໆກັນ ມັນກະທີ່ເຮົາ ມັນກະທີ່ໃຜທີ່ມັນຫັ້ນແຫຼະ ບັດນັ້ນນະ ພູດເຖິງວ່າ ເຂົາມີເຂົາກໍຊ່ອຍເຮົາ ເຮົາມີເຮົາກໍຊ່ອຍເຂົາ.
ຂ້ອຍວ່າຊິຊ່ອຍລາວ 10,000 ເນາະພີ່ນ້ອງ 10,000 ບາດ ຊ່ອຍເອື້ອຍ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍບໍ່ມີເງິນບາດເນາະພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ເງິນໂດລາ. ຂ້ອຍຊ່ອຍປະມານ 300 ຫຼຽນເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິຊ່ອຍລາວ 300 ຫຼຽນ ແຕ່ວ່າປົກກະຕິຫະ 300 ຫຼຽນມັນຊິໄດ້ 10,500 ບາດ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ເງິນມັນລົງແຮງພີ່ນ້ອງ ເງິນໂດລາມັນອ່ອນແຮງ.
ເນາະ ເງິນອ່ອນແຮງເນາະ.
ເອີ ມັນກໍຊິຍັງເຫຼືອປະມານ 10,000 ຄັນແລກຢູ່ໄທໜ້າຊິໄດ້ 10,000 ກັບ 8 ບາດ ກໍຕີໄປ 10,000 ບາດແຫຼະພີ່ນ້ອງ 300 ຫຼຽນ. ແຕ່ວ່າຂ້ອຍເຂີນ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ເຈົ້າເອົາໃຫ້ເດີ.
<laughs> ຄືຊິໃຫ້ຂ້ອຍເດີ ຂ້ອຍກໍເຂີນຄືກັນ.
ຈັກຊິເຂີນອີສັງ
ບໍ່ເຄີຍຈັບເງິນໂດລາ. ໃຊ່
ເດ້ ຝາກໃຫ້ບອບบี้ ນັ້ນ ກົດມາໃຫ້ ບາງມື້ນະ ທອນມາໃຫ້ 300 ຫຼຽນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເງິນພໍດີແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເງິນເດືອນຢູທູບອອກ.
ເອີ ເງິນເຂົາຄືໃບໜ້ອຍເນາະ ໃບໄດ້ໜ້ອຍນະ.
ເອົາທາງນີ້ມາໃຫ້ເອື້ອຍກ້ອຍ ງາມເນາະ.
ເອີ ງາມ
ຢາກອ່ອນໆຢູ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ
ແຕ່ວ່າມັນໃບນ້ອຍໆເນາະ.
ຫຼືວ່າເຈົ້າເປັນຕາກ້ອງໃຫ້ຂ້ອຍກໍໄດ້.
ເອີ ມາ ດຽວຂ້ອຍເປັນຕາກ້ອງໃຫ້.
ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິເອົາໄປໃຫ້ເອື້ອຍເນາະ ຊ່ອຍລາວເຮັດເຮືອນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຮັດເຮືອນເອົາໄຟເຂົ້າແລ້ວແຕ່ເນາະ ລາວຊິເອົາໄປໃສ່ອີສັງ.
ເພິ່ນທາປູນເຮີ້ຍ <laughs> ໜ້າເພິ່ນທາປູນ ຍຸງກິນ. ປີໃໝ່ເຂີນ ບໍ່ຕ້ອງເຂີນດອກ.
ເຮັດຄວາມດີມັນບໍ່ຊິນ ເຮັດຄວາມບໍ່ດີໃຫ້ແດ່ເນາະ. ພໍດີເຂົາກຳລັງ
ໂອ້ ກຳລັງເລື່ອງມົດແດງພໍດີ ປັອບປີ້ໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງ.
ມີຂອງຊິມາໃຫ້ ເອົາ ໃຫ້ເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ເປີດເບິ່ງເບິ່ງ.
ຄືຊິດີແຕ່ວ່າ
<laughs>
1 ລ້ານຫຼຽນ.
ໂອ້ ເທົ່າໃດວະນີ້?
300.
300 ຄືວ່າໃຫ້ຫຼາຍໆ ຮ້ອຍຢູ່.
ໂອ້ຍ ມີແຕ່ 300 ນີ້ກໍດີແລ້ວ.
ເງິນຂ້ອຍນີ້ຊ່ອຍຄ່າໄຟ ຄ່າໄຟ.
ໃຈຢູ່ດອກ ຊ່ອຍກໍຢາກໃຫ້ຊ່ອຍໄດ້ຫຼາຍຢູ່ເດ້.
ເອີຍ ຂ້ອຍເພິ່ງເຄີຍເຫັນເງິນຫຼຽນແນວນີ້ເອງເນາະ.
300 ຫຼຽນເນາະພີ່ນ້ອງ.
300 ຫຼຽນເປັນອັນເງິນເທົ່າໃດ?
ຄັນເປັນເງິນໄທກໍປະມານ ດຽວນີ້ເງິນມັນລົງກໍປະມານ 10,000.
ບໍ່?
ເອີ ເງິນບາດ.
ໂອ້ຍ 10,000 ບາດບໍ່ແມ່ນບໍ່ໜ້ອຍເດ້ນີ້.
ໄມ່ 10,000 ບາດເຮີ້ຍ.
ເຮັດງານ
ເຫັນມັນເປັນເງິນ ອັນນີ້ມັນແຄ່ 300 ນະ.
ເອີ ສາມໃບນີ້
ເປັນເງິນຫຼຽນມັນ 300 ພໍເປັນເງິນບາດເດ້ເປັນໝື່ນນະ.
ເອີ ບໍ່ແມ່ ກໍດີຊະ. ເອີ ສະແດງວ່າ
ນີ້ວ່າໃຫ້ເຈົ້າແດ່ ແລ້ວເພິ່ນກໍເບິດພັນ ມັນຊິໄປອີກ.
ບໍ່ ເອີນະ ໂອ້ຍ ໄດ້ເງິນແລ້ວ ໄດ້ເງິນແລ້ວ.
ອີແມ່ ອັນເລືອກມົດແດງ
ເກັບໄວ້ ເອົາມາເຮັດຫຸ້ມໜ້າປົກໃຫ້ເລີຍ ຢືນຂຶ້ນ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ.
ອັນນັ້ນກໍໄດ້ ພໍດີເຫັນອີແມ່ ອັນນີ້ມົດແດງ.
ນີ້ລະ ໂອ້ຍ ມົດແດງອີບໍ່ໄປແຍ່ນີ້ໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊ່ອຍເອື້ອຍເນາະ ເອົາໄຟເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ລາວໃສ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ຫັ້ນແຫຼະ 300
ກໍຊິເອົາໄປໃສ່ ກໍຊິໄປ
ຈ່າຍຄ່າກະໂລເນາະ.
ຕໍ່ເຕີມເຮືອນຕໍ່ ພໍດີແຫຼະ ໃສ່ຄ່າຊື້ສິ່ງຊື້ຂອງ.
ຂອງດຽວນີ້ມັນກະແພງເດີພີ່ນ້ອງ.
ມີແຕ່ແນວແພງໆຊຸມື້
ເຮັດເຮືອນດຽວນີ້ຂອງແພງຂຶ້ນຄູ່ມື້ຄູ່ມື້. ກຳລັງເລືອກມົດແດງ ພໍດີບອບบี้ໄປແຍ່ມົດແດງມາ
ໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້
ກ້ອຍກິນແລງ.
ເອີ ຊິກ້ອຍແມ່ ແຕ່ວ່າມັນກຳລັງຄື
ແມ່ມັນນະ ກ້ອຍແຊບເດ້.
ເອີ ເອົາໄວ້ກ້ອຍມື້ແລງເນາະ ເພາະວ່າມື້ແລງມີແຂກຊິມາບ້ານອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ເລືອກ ມີແຕ່ເລືອກຕື່ນເຕັ້ນ ມີແຕ່ຮັບແຂກ.
ຊ່ວງນີ້ມີແຕ່ຮັບແຂກ
ຊິມາ ຖ້າລຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງວ່າໃຜຊິມາມື້ແລງ.
ອັນນີ້ມັນຍໍບໍ່ໄດ້ໄດ໋ນີ້ເນາະ ເງິນອັນນີ້.
ເອີ ເງິນອັນນີ້ມັນຍໍບໍ່ໄດ້ ມັນຊິແລກບໍ່ໄດ້ ຄັນມັນຂາດມັນແລກ
ແລກຍາກ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ທາງນັ້ນຈະບອບบี้ຈັກເຮັດຫຍັງ ໄປເບິ່ງ.
ຜູ້ນີ້ເດ້
ເຮັດຫຍັງ
ຜູ້ຊາຍນີ້ໄດ້ປານໃດ.
ຢ່າເວົ້ານາ ມັນໜ້ອຍຫຼາຍ ຂ້ອຍກໍເລີຍບໍ່ຢາກເປີດເຜີຍຕົວ.
ຊອຍເທົ່າໃດຜູ້ນັ້ນຫາ ບໍ່ນະ ບາງທີເຮົາກໍຊອຍຄືນເດ້
ນະ. ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຊອຍ ຂ້ອຍຊອຍໄປແລ້ວ ແຕ່ວ່າມັນໜ້ອຍ ຂ້ອຍຊອຍໄປແລ້ວມັນໜ້ອຍ ຂ້ອຍເລີຍບໍ່ຢາກເປີດເຜີຍຕົວ. ລຳ ອີຫຍັງເຂົາເອີ້ນອີຫຍັງວະ ຫຼັງພະບໍ່?
ປິດທອງຫຼັງພະ
ປິດທອງຫຼັງພະ. ເອີ ເຂົາປິດທອງຫຼັງພະ.
ໄປ
ໄປ
ເບິ່ງວ່າບີເຮັດອີຫຍັງກິນແທ້.
ພາຍກະເປົາເລີຍ ບໍ່ແມ່ນມີເງິນອີສັງດອກພີ່ນ້ອງ ເງິນ 2-3 ແສນກີບ ຢ້ານມັນເສຍ. ນັ້ນເພິ່ນເອົາໃນກະເປົາ ຂອງພາຍຕະຫຼອດທາງ ບອບบี้ກຳລັງຕຳຫຸ່ງ.
ບອບบี้ຕຳບັກຫຸ່ງວະນີ້. ຫອມບັກຫຸ່ງ. ເປີດໄຟນະ.
ມາຫຍັງມັນຫູ
ເອົາ ຈະດັງໄໝບໍ່? ບໍ່ ຂ້ອຍດັງໄວ້ ຈັກຕິດບໍ່ຕິດ. ລໍຕິດເຊີນະ.
ເດີພີ່ນ້ອງ
ຕຳໜ້ອຍເຖາະໂດ.
ເລັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເດີ.
ຕົກແລງມາພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າເນາະ ກິນສົ້ມຕຳບັກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງ. ໂຕແບ່ງໃຫ້ອັນນັ້ນນຳບໍ່ ເດັກນ້ອຍຊຸມນັ້ນນຳບໍ່?
ເບິດແລ້ວບໍ່ ໂອ?
ເຂົາເຈົ້າກິນຢູ່ໃສບະ? ຖ້າໂອນຄືບໍ່ໄປກິນໃກ້ນີ້ຫວາ? ຈະມາດີດຫຍັງນີ້? ມາປວດຖ່າຍບໍ່? ໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳໄປ ໄປຫ້ອງນ້ຳໄປ ຊິມາລັກຂີ້ຫຍັງຢູ່ນີ້? ໄປແລ່ນເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳພຸ້ນ. ແຊບຢູ່ບໍ່ນິວ? ເບິດແລ້ວບໍ່ຫະ? ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງ ມື້ແລກນີ້ຕົກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນໃໝ່ເນາະ ຄລິບໜ້າເດີ ບາຍບາຍ.